สวัสดียามเช้านะครับ คลิปที่1นะของวันอังคารนะครับ
แล้วนักเรียน อุ้ยเกือบแล้ว เกือบ
เขา
อะไร
ใช้วิชาตัวเบานะบอก
ใครใช้วิชาตัวเบา ใครใช้วิชาตัวเบา
แล้วก็ทำยังไงลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ไปโรงเรียนแล้วเหรอลูกพี่
นั่น ภาคให้เสร็จสับ <laughs> ย่าชี
ตัวน้อยเลยบอกพี่จะไปหน้าบอก เป็นไงก็เฮา
วันนี้ฝากพี่ไปด้วยนะ ฝากพี่ไปด้วย
พี่ฟาง
พี่เนี่ย รถยางบวมแล้วฝากพี่ด้วย
สายละอาขึ้นรถ ไปน้องฟางมา
พี่มาแล้วนู่นพี่มาแล้วนั่น อันนี้พี่ ม.5 อันนี้
พี่ไงเพราะว่าเขาอยู่ม.5 แล้ว
ม .5 เนี่ยพี่เนี่ยอันนั้นอะไรม .4
ม .4
อ๋อม.3 อันนี้มิว
ม.4
ม.4 อ๋อเป็นลำดับ
ไม่ ของหมิวม.4แล้วก็หนูม.3ไง
3 ชั้น 3 ลำดับ 3 อายุ
สามลำดับ
อ่ะปิดปิดปิด ด้านหลังก่อน เออ ได้
รถแอนเป็นอะไร
ยางบวมรถน้องยางบวม
อย่าง รถมอเตอร์ไซค์เหรอ
มันบวมจนแบบถ้าขี่ไปมันเดี๋ยวกลัวมันจะแตกกลางทาง
เดี๋ยวกลัวจะแตกกลางทาง
ต้องรอสั่งอะไร
อะไรมันอยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่เขาไม่ได้มีขายทั่วไป
อ๋อบอก
ต้องรอหลายวัน กว่าจะมา
รอหลายวัน
ค่ะป้าก็เลยให้ขึ้นไปด้วย
โอ้สวยงามจังคุณผู้ชม วันอังคารดอกไม้สีชมพู โอ้ สวยจริงๆนะ เป็นช่วงที่ดอกกุหลาบนะฮะ ออกดอกเยอะนะฮะ แล้วก็หอมมากนะฮะ หอมตลบอบอวน หอมคล้ายๆกลิ่นน้ำหอม มันหอมแรงมากนะฮะ
นี่ไง
นี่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 
เสือ
นี
โอ้ส่วยมากเสือดู
น่ารักมากเลย สีแดงก็มีคุณผู้ชม
เสืออันนี้มัน
โอ
ร่วงเพราะว่ามันผลิ้ใบใช่ไหม
โอ้เจ้าดอกชบา
ดอกกุหลาบสวยมากท่านผู้ชมดอกกุหลาบสวยมาก
อันนี้เขาจีบกันอยู่นะฮะ คนละต้นนะครับเขาโน้มเข้าหากันมารู้จักกันนะครับ ป๊าดดูสีนี้งามมากเลยคุณผู้ชมดูนะฮะ อะไรร็อกกี้ นี่นะฮะกล้วยไม้พันธุ์นี้ที่เพิ่งถาม FC ไปเมื่อ2 วันก่อนนะฮะ ว่าเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะครับยังไม่มีใครตอบมาให้เลยนะฮะ คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับเป็นกล้วยไม้ที่ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะ คล้ายๆกับดอกแพงพวยนะแต่ว่าไม่ใช่นะฮะกล้วยไม้จริงๆนี่นะฮะต้นเป็นแบบนี้เนาะนะครับ เนาะนะสวยมากเลยนะคุณผู้ชมนะ ตอบมาหน่อยตอบมาหน่อยนะครับเขาเรียกว่าดอกกล้วยไม้พันธุ์อะไรนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้นะเราไปชม หนอนใบตองต่อนะคุณผู้ชมนะอยู่ข้างบ้านพี่เสือนะน่ารักมากเลยมันไม่ได้น่ากลัวนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ทำคลิปไงเขางัวออกไปแล้วอะ
ใครนะ
เขางัวไปแล้วอะ
ออกไปแล้วพี่ราตรีบอกว่าสวัสดีทุกท่านรอบห้องนะฮะพี่ราตรีเขาเรียกว่าหนอนใบตองนะคุณเจนี่นะคุณลำเจียกนะฮะขอบคุณนะครับนะ ปลูกผักหน้าหนาวผักงามแต่จะราคาถูกนะเวลาผักเยอะๆมันก็จะราคาถูกนะแต่ไม่เป็นไรเราปลูกเพื่อเก็บไว้ทานเองนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ขอบคุณครับคุณลำไยเคยเห็นนะคุณจันยาคุณชมหัวใจพลางบวก นะพี่ชาเลนีนะใช้รถเกี่ยวมีข้าวร่วงขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวนะจากคุณอรัญญาคุณรัตดานะ ส่งมือทักทายมานะ คุณมาลัยนะใจบุตรนะถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะนะน่าจะใช่เนาะคุณมาลัยใจบุตรหัวใจสีแดงนะพี่นงนุชสวัสดีครับผมนะขอบคุณนะครับ นะคุณพรพิมลนะสวัสดีวันอังคารแอดเสือพาไปลุงเสือเก็บข้าวเก็บนะ ตกที่นานะป้าสาได้1 ถุงอ๋อหมายถึงว่าเดินเก็บรวงข้าวใช่ไหมฮะ น่าสนใจนะเนาะนะครับเก็บใส่กระสอบนะแล้วก็ฟาด <laughs> นะของเรานาเราไม่เยอะนะฮะอาจจะได้ประมาณสักนะ1 ครุน้อยๆนะฮะแล้วเราก็ฟาด นะกับ ถุงกระสอบไปเลยเนาะนะครับ นะเดี๋ยวลองดูนะถ้ามีเวลานะวันนี้อาจจะได้ลองเดินเก็บกับย่าชิเดี๋ยวชวนย่าชิมานะ กี่โมงแล้วครับผมนะตอนนี้กี่โมงแล้วนะ 6:54 น.นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะเดี๋ยวนะจะไปด้านหน้าแล้วนะวันนี้มีรำแต่เช้านะฮะ งานผ่าน นะย่าชิมานะครับมีรำ3 คนนะพี่เสือย่าชิ แล้วก็ใครนะ แม่ดานะ3 คน FC มันออกมาแล้วเดี๋ยว ไปดู มันออกมาให้เห็นแล้วหรือเป็นตัวใหม่ก็ไม่รู้นะ ใครไม่เคยเห็นบ้างได้เห็นจะๆเลยนะนี่ น่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่าคุณผู้ชม นี่อยู่นี่ ตัวใหญ่มาก ตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ยนะฮะมันเพิ่งมาใหม่ มันยังไม่ได้ทำรังนะครับ ตอนนี้มันรู้แล้วว่าเรามองเห็นมัน มันนิ่งแล้วมันไม่ยอมขยับนะเมื่อกี้มันกำลังคลานกระดึบกระดึบกระดึบอยู่เลย นั่นมันเขินกล้องแน่เลยคุณผู้ชม นะของเดิมเนี่ยนะฮะมีอยู่นี่นะฮะ1 2 3 4นะฮะแล้วก็ตัวนี้น้อยๆนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นลูกของมันนะฮะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนของมันนะตัวที่5เนาะ นะตอนนี้มีอยู่5ตัวนะครับผมนะฮะ ใหญ่4เล็ก1นะครับแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดกำลังมา นี่นะครับใครไม่เคยเห็นนะครับพี่เสือเห็นพอดีจะๆเลยคุณผู้ชม ป๊าดหนอนอะไรเนี่ย มันมีไอ้ เรียกอะไรมันมีคล้ายๆแป้งเนาะมันคล้ายๆแป้งนะอยู่ที่ตัวมันด้วยนะขาวๆนะ แล้วมันคลานมาจากไหนเนี่ยมันคลานมากี่กิโลเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เพื่อจะมากินใบตองเนี่ยเนาะ <laughs> ว่าไง ว่าไง Good morning Hello นั่นนั่นกระดึบกระดึบ เดี๋ยวพี่เสือซูมให้เห็นชัดๆนะ FC ไม่ต้องกลัวนะมันอยู่แค่ในจอนะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับพี่เสือนะ นี่มันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะอ๋อมันกำลังใช้ฟัน มันกำลังใช้ฟันค่อยๆกรีดใบตองเตรียมจะกินแล้วก็ม้วนตัว อ๋อรู้แล้วรู้แล้วคุณผู้ชม มันใช้ฟันกรีดใบตองเนาะแล้วก็พอให้ขาดปุ๊บมันก็จะม้วนตัวเอง อ๋อ เออ ธรรมชาติเนาะ